สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำข้าวเหนียวมะม่วงกันนะคะ ทำแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆเนาะ อันนี้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูจ้า แช่ทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ หรือสัก 5-6 ชั่วโมงค่ะ อันนี้เราจะไม่ได้เอาไปขัดสารส้มนะคะ เพราะว่าทำกินเองค่ะ ถ้าเอาไปขัดสารส้มมันก็จะใสขึ้นเนาะ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำนะคะ 2-3 น้ำค่ะ แล้วก็มานึ่งปกติเลยค่ะ อันนี้ไม่มีที่นึ่งเนาะ ก็เอามานึ่งในหม้อหุงข้าวแบบนี้จ้า พอข้าวใกล้จะสุกแล้วเราก็มาผสมน้ำกะทิกับเกลือแล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็เอาไปตั้งไฟนะคะ แค่ให้พอละลายค่ะ ไม่ต้องให้ถึงขั้นเดือดนะ หรือใครจะไม่ตั้งก็ได้นะคะ แค่คนให้ละลายก็พอ แต่ว่าถ้าตั้งให้ร้อนมันก็จะข้าวเหนียวก็จะดูดน้ำดีกว่านะคะ อันนี้แอบหยดสีลงไปด้วยค่ะ สีผสมอาหารนะคะ แล้วก็พอนึ่งข้าวเสร็จก็ยกลงมาเทร้อนๆเลยค่ะ ข้าวก็ร้อนน้ำกะทิก็ร้อนค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีนะคะ ให้ข้าวแตกตัวทุกเม็ดเลยจ้า แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ 10 นาทีนะคะ แล้วก็เปิดฝามาคนอีกรอบนึงค่ะ ทิ้งไว้อีก 15 นาทีนะคะ ก็ กินได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำกะทิราดหน้านะคะ ผสมกะทิ กับแป้งแล้วก็เกลือค่ะ คนให้เข้ากันให้ละลายดีก่อนนะคะ แล้วค่อยเปิดไฟค่ะ แต่ปกติจะคนข้างนอกก่อนเนาะ แล้วก็กรองรอบนึงค่ะ ค่อยเอามาเคี่ยวนะคะ เนื้อจะได้เนียนละเอียดกว่าค่ะ อันนี้เปิดไฟแล้วนะคะ พอแป้งสุกแล้วก็ตักราดได้เลยค่ะ อันนี้ใส่แป้งข้นไปหน่อยเนาะ ก็เลยเป็นน้ำข้นๆแบบนี้ค่ะ รสชาติให้ออกเค็มนิดนึงนะคะ มะม่วงก็ฝานตามชอบเลยค่ะ ส่วนข้าวที่เห็นเป็นรูปร่างนั้นก็เอาไปใส่พิมพ์นะคะ ไปอัดใส่พิมพ์แล้วก็จะได้เป็นรูปร่างตามชอบแบบนี้ค่ะ จะกินกับมะม่วงกับขนุนกับทุเรียนก็ได้นะคะ นี่ค่ะหม่ำๆกัน3คนนะคะ แล้วก็แบ่งให้เพื่อนด้วยอีกคนนึงเป็น4เลยค่ะ ทำเองได้ง่ายๆ ลองไปทำกันดูนะคะ ไปซื้อเขาอาจจะกินไม่อิ่มเนาะ ตัวนี้จะเป็นแป้งทำขนมครอบครัวตัวอนะคะ เป็นแป้งสำเร็จค่ะ มีส่วนผสมแล้วก็วิธีทำให้นะคะ แล้วก็ปรึกษาได้จนกว่าจะเป็นเลยค่ะ มีแป้งขนมนึ่ง ขนมชั้น ขนมถ้วย เปียกปูน ตะโก้นะคะ ทุกตัวจะมีวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมให้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีคลิปวิดีโอให้ดูด้วยนะคะ ใครสนใจสอบถามไปที่เฟซก่อนได้ค่ะ หรือจะแอดไลน์ไปก็ได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ